เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้ท่านอยู่กับรายการ Memo Story Channel นะผมวันนี้ผมจะพาท่านไปดูเจ้าโทรศัพท์ iphone SE ปี 2020 นะครับผม ว่า มันจะถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอได้ดีแค่ไหนนะครับผมจะเน้นเป็นเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอและการรีวิวเล็กๆนะครับคร่าวๆนะครับโอเคเราไปดูวิดีโอ insert ก่อนเลยดีกว่า ไป โอเคผมเป็นไงบ้างสำหรับวิดีโอ insert นะผมก็ เจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้ผมจะเอามาเป็นเครื่องหลักในการทำงานใช้ทั่วไปนะครับผมแล้วก็ในการถ่ายวิดีโอของ iPhone เนี่ยมันค่อนข้างดีแล้วก็ iphone SE 2020 เนี่ยมันเปิดตัวมาค่อนข้างราคาถูกนะเปิดตัวมาที่ 14,900 ซึ่งผมก็ซื้อตัว 14,900 เลยที่เป็นตัว 64 กิก ซึ่งผมว่ามันก็พอนะเพราะว่า ผมสามารถผมถ่ายวิดีโออะไรเสร็จใช่ป่ะผมถ่ายวิดีโอ Full HD อยู่แล้วแล้วก็ จะโอนภาพลง Mac ลงเครื่อง Mac อยู่แล้วนะครับผม ก็ เครื่องนี้เปิดตัวมา ช่วงประมาณกลางเดือนนะครับผมไม่ใช่กลางเดือนแต่กลางปี ช่วงกลางปีซึ่งเขาก็รีวิวกันไปหมดแล้วนะครับ 3-4 เดือนที่แล้วเขาก็รีวิวกันไปหมดแล้วผมเพิ่งมาทำก็เพิ่งซื้อนะผมก็ตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่งนะเราก็คิดว่าตัวนี้คงคุ้มค่าในการซื้อมาทำงานแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าเครื่องเก่าผมก็ คือมันแตกแกบแล้วก็คือเครื่องนี้ iphone SE เครื่องแรก นะผมรุ่นแรกซึ่งก็อัดเสียงอยู่นี่ แล้วก็ต่อกับไมค์ก็เจ้าตัว iphone SE นะครับผมมาพร้อมกล้องหน้าเป็นกล้องหน้าเหมือน iPhone 8 คือเป็นกล้องหน้า ความละเอียดอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ f อยู่ที่ 2.2 นะผมซึ่งคุณภาพกล้องหน้าก็ค่อนข้างโอเคคือผมถ่ายแล้วก็ หน้าผมค่อนข้างจะเป็นสิวนะก็เห็น texture อะไรที่ชัดเจนมากนะครับผม แล้วก็กล้องหลังอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ f อยู่ที่ 1.8 นะครับก็ถ่าย portrait ได้มีโหมด ในการถ่ายก็คือเป็นโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับผมก็จะโฟกัสบุคคลนะครับผมแล้วก็ พาโนรามา แล้วก็วิดีโอก็คือวิดีโอจะถ่ายได้หลายแบบมากเลยสูงสุดก็คืออยู่ที่ 4K 60 เฟรมซึ่งผมก็อยากจะลองเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันมาทำคลิปวิดีโอ slow motion ได้สูงสุดอยู่ที่210 เฟรมซึ่งค่อนข้างเยอะเลย timelapse นะครับผม นะครับ เรื่องกล้องเขาบอกว่าตัวเนี้ยคือ HDR มันค่อนข้างดีนะก็คือการเก็บ detail ในที่มืด หรือว่าที่สว่างเวลามันมี contrast ระหว่าง ที่มืดกับที่สว่างใช่ไหมอย่างเช่นเนี่ยตรงเนี้ยอย่างเช่นนี่เห็นปะเงา กับแสงมันค่อนข้างจะ contrast กันใช่ปะ คือถ้าเป็นกล้องที่ HDR ไม่ได้ดีอ่ะ คือแสงมันจะ over ไปเลยตรงสีขาว ดำมันก็จะดำมืดไปเลยแต่ตัวเนี้ย มันถ่ายออกมาค่อนข้างจะ HDR ค่อนข้างที่จะทำได้ดี คือมันจะเก็บ detail ท้องฟ้าอะไรดีแล้วผมจะ เอาภาพขึ้นมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงสำหรับภาพท้องฟ้าภาพอะไรภาพ HDR อะไรเงี้ย แล้วก็คือนะครับใน rate ราคานี้คือ iphone SE เนี่ย มันถามว่ามันมีโทรศัพท์ Android รุ่นอื่นที่น่าซื้อไหมก็ น่าซื้อเยอะนะครับผมแล้วก็เรื่องการถ่ายภาพก็ค่อนข้างโอเคแต่ว่าเขาเน้นถ่ายแบบถ่ายแล้วก็ลงเลยใช่ป่ะแต่อันนี้คือ quality มันก็ได้อยู่เหมือนผมเน้นเรื่องของ quality มากกว่าไม่ได้เน้นเรื่องของแบบถ่ายมาแล้วสวยเลยอ่ะคือผมเอาเป็นคนที่เป็นตากล้องนะเป็นช่างภาพก็จะภาพมาทำต่ออะไรอยู่แล้วก็อยากจะลองเหมือนกันว่าไฟล์ Apple มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอา โทรศัพท์ตัวนี้ไปลองถ่าย portrait แล้วก็เดี๋ยวลองภาพมาลงดู แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูโหมดต่างๆก่อนฟังก์ชันนี้นั่นก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็เนี่ยเรื่องของวิดีโอการบันทึกวิดีโอก็จะมีตามนี้เลยนะทุกคน เห็นปะ โฟกัสแป๊บนึง โฟกัสหมุนมือเนี่ยนี่ความพยายามสุดๆตามสุดก็คือเป็น HD 30 เฟรม Full HD 30 เฟรม Full HD 60 เฟรม 4K 24 เฟรม 4K 30 เฟรม 4K 60 เฟรม ส่วนมากจะเป็นพวกถ่ายแบบถ่ายแนวแบบถ่ายภาพยนตร์ถ่ายอะไรก็จะ อยู่แค่24 เฟรม 30 เฟรมเนาะแต่ถ้า YouTube ก็อยากให้ดูว่ามัน smooth ก็60 เฟรมก็ได้ มันก็แล้วแต่ว่าอยากใช้อยากได้อารมณ์มาไหน ซึ่ง ผมก็จะให้ดูวิดีโอ 60 เฟรมว่าถ้ามันถ่ายว่ามันจะประมาณไหน ความ smooth เป็นยังไง นะครับผม โอเค เราลองถ่ายนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเหมือนแบบ insert ตัวหนังสือ Steve Jobs นะผมเป็นคนที่คือสาวก Apple นั่นแหละก็ไม่ต้องคิดมาก นะผมอาจจะเอ็นเอียงเรื่องของ อะไรไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันโอเค ดูกันเลย
คือตอนนี้ผมถ่ายอยู่ในที่แสงน้อยแล้วก็เปิดโคมไฟเอานะครับผมก็ นี่คือความ smooth ของ 4K 60 เฟรม smooth ไหม smooth อยู่นะ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกนิดนึงคือผมจะทำเหมือนเป็นวิดีโอ insert ตัว กล่องนี้ขึ้นมา นี่ก็จะเป็นความ smooth ของวิดีโอที่ถ่ายไปเมื่อกี้ ซึ่งก็เห็นได้ว่า 4K 60 เฟรมนี่ถือว่าทำงานได้เลยนะ มัน smooth แบบ smooth มากๆ เพราะว่าชิปอะไรมันก็เป็นตัวเดียวกับเป็นชิปใหม่ล่าสุดอะเนาะ ก่อนที่ iphone 12 จะออกในเร็วๆนี้ วันที่ 13 นี้อีกแค่ไม่กี่วัน ก็จะเปิดตัวแล้วนะครับผม แล้วก็คือความ smooth แล้วก็การโฟกัสอะไรเงี้ยมันค่อนข้าง work มากเลยนะ คือตอนที่ เหมือนตอนที่เห็นปะ ตอนที่ค่อยๆ pan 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 มาที่กล้องอะที่บอกอะมันก็ ทำได้ค่อนข้าง smooth แล้วก็โฟกัสที่เอาว่า iPhone ได้ค่อนข้างดีเลย นะครับผม กล้องตัวนี้ก็ดีนะ ผมถือว่าดีมาก แล้วก็ภาพท้องฟ้านะภาพท้องฟ้าที่ผมถ่ายมานี่คือในมหาลัยในพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับผมก็ ภาพท้องฟ้านี่ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ ดู detail ดูอะไร ดูแสงเงา คือ detail มันดีอะแบบถ่ายออกมาคือสีดีอะไรดีตรง แล้วก็ HDR ดีมาก ดีมากๆเลย ตรงนี้คือเก็บราย detail ก้อนเมฆนะครับ ได้โอเคมากๆเลย ครับผมแล้วโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะเอามาเป็นเครื่องที่ใช้เวลาอัดคลิปอัดอะไรลง YouTube ก็จะใช้เครื่องนี้ครับ แล้วก็บางคลิปอาจจะเป็นกล้องตัวใหญ่ที่ใช้อัดได้อัดบ้าง แต่คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวหลัก แล้วเวลาไปถ่าย vlog ไปถ่ายอะไรที่แบบ นอกสถานที่หรือว่าไปถ่ายที่แบบเหมือนพานางแบบไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมก็ใช้โทรศัพท์ตัวนี้ แล้วก็ใส่กับกันสั่นหรือว่ากันสั่นของตัว iphone มันก็ให้มาอยู่แล้ว มันก็ค่อนข้างจะ work อยู่แล้วนะ มันค่อนข้างจะ smooth มากๆ แต่ว่าถ้าใส่กันสั่นไปด้วยมันก็จะนิ่งแบบนิ่งกริบเลยแหละ นะครับผมก็ไม่ต้องคิดอะไรมากตอนนี้คือ แล้วเสียงไมโครโฟนอะไรก็ค่อนข้างจะดีนะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู ในการรับเสียงรับวิดีโอแบบหนึ่งเด้อ
และนี่คือ iPhone SE ปี 2020 iPhone ที่เปิดตัวมา ในโฉมเก่าแต่ราคาน่ารักมากเลย ในราคาเพียง 14,900 บาท นะครับ นะครับ นะครับผม
อันนี้ก็คือจะเป็นเสียงในคลิปเลยนะครับผม เสียงใน เจ้าตัว iPhone SE เลยเด้อแล้วก็เดี๋ยวเราไปลอง test slow motion กันดูที่ 260ที่ 240 เฟรม เดี๋ยวเราไปลอง test กับการเปิดหนังสือ Steve Jobs นะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง โอเค ไปดูกันเลย คือก็จริงๆมันก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ เพราะว่า iPhone ทุกตัวที่ทำก็คือมันค่อนข้างที่จะทำเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว เรื่องของวิดีโอเรื่องของอะไร วิดีโอที่มันทำมามันถึงค่อนข้างจะใช้ได้จริงอยู่แล้วนะครับ ความ smooth ของการ slow motion เนี่ยเห็นปะ แล้วคือโทนสีอะไรคือมันค่อนข้างจะ work มากเลยนะ แสงสีอะไร ดูอีกรอบนะครับผม เห็นปะ มัน smooth แบบ smooth มาก ในการเอามาทำแบบเป็นแอนิเมชันหรือว่า ทำงานจริงจังนี่ค่อนข้างที่จะทำได้เลยนะ ถ้าคนที่ไม่มีงบก็คือซื้อก็ค่อนข้างที่จะ ทำได้หลายอย่างนะครับผม ถ้าใครที่ซื้อมาแล้วใช้ได้คุ้มนะ บางทีบางจุดที่เราซื้อมาแล้วมันไม่ได้ใช้มันก็อาจจะเปลืองตังค์เราไปเฉยๆก็ได้ ด้วยความที่เครื่องเนี้ยครับผมเปิดตัวมาในปีนี้นะครับผม ซึ่ง ก็ยังใหม่แล้วก็สเปคนี่ค่อนข้างที่จะจัดจ้านเลยนะ ก็นานน่าจะอยู่ได้อีกนานนะครับ เรื่องของสเปคนะ แต่ว่าเรื่องของหน้าตาหรืออะไรของมันนี่ คือมันเป็น หน้าจอแบบเก่าเนาะ 16:9 ซึ่งเวลาการเสพหนังเสพอะไรก็ ไม่ได้อินอยู่แล้วนะครับผม การเล่นเกมนี่ทำได้ดีมาก ลื่นปืดลื่นปืด แต่ว่า ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเรื่องของแบตเตอรี่นะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยให้มาความจุที่ 1,800 นิดๆมิลลิแอม นะครับผม ซึ่งใช้งานทั้งวันก็อยู่ได้แบบ จะหมดพอดีเลย เกือบหมดอะไรเงี้ย พก power bank ด้วยก็ดีในการถ้าคนที่ติดเกมเนี่ยเล่นเกมอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าออกไปถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอก็พก power bank ไปหน่อยก็ดี เวลาถ่าย vlog แล้วช่วงพักก็ ชาร์จให้มันสักหน่อยนึงอะไรอย่างงี้คือมันก็นั่นแหละด้วยความที่มันเป็นโฉมเก่าเนาะมันก็แล้วก็ความน่าใช้งานนะผมถือว่ามันเป็น โทรศัพท์ที่ ราคาเริ่มต้นที่ถูกนะ14,900 แล้วก็ได้ ถ้าใครที่จะซื้อมาถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ แต่ข้อเสียของมันคือมันไม่มีเลนส์วายเหมือน เลนส์ ultra wide เหมือนตัว 11 คือ 11 มี ultra wide คือจุดขายมันคือมันกว้างแล้วมันก็ดีมากๆนะ แต่ว่าอันนี้คือมีแค่เลนส์วาย นะครับผม แล้วก็ทำละลายหลังได้แบบไม่ได้เนียนมากในการถ่าย portrait นะ แต่ว่าสำหรับคนที่จะมาถ่ายงานวิดีโอผมถือว่า โอเค โอเค มากๆ เลยนะครับผม เป็นตัวหนึ่งที่โอเค น่าซื้อมาใช้ในการ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็โอเคอยู่ ข้อเสียอย่างเดียวคือเรื่องของแบตเตอรี่ในการทำงาน สำหรับเจ้า iphone SE ก็คงมีเท่านี้นะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะไป ทำงาน เอาตัวเนี้ยไปลองถ่ายนี่ ไปลองถ่าย portrait ดูว่ามันจะ work หรือเปล่า แล้วเอาไฟล์ portrait ไปลองแต่งทำโทนนิดๆหน่อยๆดู ว่ามันจะทำได้ไหมนะครับสำหรับเจ้าโทรศัพท์ iphone SE ตัวนี้มันจะ work ไหม จะเอาไฟล์สดแล้วก็ไฟล์ที่แต่งแล้วมาเทียบ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปใหม่ได้เลยนะผมที่คลิปที่ผมจะ ทำการเอากล้องตัวนี้ไปถ่าย portrait นะครับคนในมหาลัยนี่แหละ ก็เดี๋ยวเจอกัน แล้วก็ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย